สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับกับช่องแทนเธอเทอมทางหวยเราไทยหรือว่าแทนซักซีสรวมหวยนะครับผมวันนี้เป็นคลิปของฮานอยวันศุกร์นะครับผมวันฮานอยวันศุกร์เมื่อวาน เมื่อวานผ่านมาแล้วเดินดีหรือไม่ ถ้าไม่ดีวันนี้ตามต่อนะครับตามไปนะ มีเข้ามีหลุดนะครับถ้าเข้ามากกว่าหลุดก็ตามกันต่อนะถ้าคิดว่า ไม่เข้าเลยก็หยุดตามนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเดินสามแถวเหมือนเดิมนะครับฮานอยปกติแถวแรกครับสองเก้ามากับสามสี่ห้าหกนะครับ พิเศษครับหกแปดมากับเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับแถวที่สาม สี่ห้ามากับแปดสามเจ็ดหนึ่ง เด่นวันนี้ไม่ได้ชนอะไรกันเลยเมื่อวานชนก็ไม่ได้มาเออนะถ้าวันนี้ไม่ชนมันจะมาไหมมาจัดกัน สองเก้า สองเก้านี่มันชนคงที่อยู่เนาะ สองสี่เจ็ดเก้า อ่ะแอดดึงเด่นสองเก้านะครับ สองเก้ามากับ หกครับ สาม หนึ่งเจ็ดนะครับผม ส่งมาสองเก้าครับสองหกนะครับสองสาม สองหนึ่งสองเจ็ดนะครับ เก้ามาเก้าหกครับเก้าสาม เก้าหนึ่งนะครับเก้าเจ็ด หลักร้อยวันนี้ขอแปดนะครับผม แปดสองเก้าครับแปดสองหก แปดสองสาม แปดสองหนึ่งนะครับ แปดสองเจ็ด แปดเก้าหกนะครับแปดเก้าสาม แปดเก้าหนึ่งนะครับแปดเก้าเจ็ด เน้นไปที่ วันนี้เน้นสองจุดนะครับสองเก้าครับสองหกเนาะ แปดสองเก้าครับแล้วก็แปดสอง หก สำหรับแนวทางนะครับฮานอยวันศุกร์ที่ สิบห้ากรกฎาคมขอให้ทุกคนโชคดีสามตัวแตกครับ